สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง
ความผูกพันที่มองไม่เห็น แต่ลืมไม่ลง มายาแห่งกลิ่น มายาของอารมณ์ กลิ่นหอมเกินห้ามใจ แป้งเย็นเภสัช
ฉันเล่นบทแอคชั่นมากว่า สามสิบ ปีแล้ว และจะเล่นต่อไป ฉันดื่มนมแอนลีนที่มีคอลลาเจน แคลเซียมสูง โปรตีน และสารอาหารที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและทำสิ่งที่รัก แอนลีน
พลังความชุ่มชื้นจากไฮยาลูรอนเพื่อผมของคุณ L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ด้วยไฮยาลูรอนช็อตเติมความชุ่มชื้นให้ผมทันที ผมชุ่มชื้นนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นี่แหละผมเด้งสวยมีชีวิตชีวา Elseve Hyaluron Moisture จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
ผู้หญิงที่ขยันทำงานเนี่ย มีเสน่ห์เนาะ ขอแนะนำเครื่องดื่มตราวีแมนแบล็กมีสารสกัดจากชาเขียว คิวเทน คอลลาเจน และซิงค์ ว้าว และขอแนะนำเครื่องดื่มตราวีแมนพิงค์มีทอรีน วิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กลูตาไทโอน และซิงค์ ใหม่เครื่องดื่มตราวีแมน
ใหม่ดาวนี่ หอม อ่อนละมุน เช้าจรดเย็น ด้วย Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่ กลิ่นหอมดอกไม้บานสะพรั่ง หอมละมุน ยาวนาน
ทรัพย์สินที่เคยเป็นของเราอะอาจกลายเป็นของคนอื่น
อย่าเอารถฉันไป
Car for Cash พร้อมใช้ เขาจำนำแค่ทะเบียนรถ แต่ตัวรถจะเป็นของเรา
แล้วถ้าวันหน้าเราต้องใช้เงินอ่ะ
เรามีเงินก้อนที่สองให้ครับผม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินสองก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้มีใช้วันหน้า
Only you can make all this world seem right and fill my heart.
ใหม่ เค เอฟ ซี Bucket for One เริ่ม หกสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ มีไว้อร่อยคนเดียว
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
You can have it 당당하게
ใหม่ Colgate Optic White โอ ทู มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน สาม วัน
ครอบครัวคือพื้นที่ลองและเรียนรู้ ที่ลองใหม่ได้เสมอ ดื่มแล้วลองเรียนรู้ไปกับโอวัลตินที่มีโอเมก้า สามหกเก้า และสารอาหารอื่นรวม สิบแปด ชนิด
เนี่ยค่ะแม่วิธีกางเต็นท์
โอวัลติน
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice three in one.
เชื้อแบคทีเรียโจมตี ต้องครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องครอบครัว สะอาดทั้งตัว ชัวร์กว่า ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิ
อะไรคือเหตุผลที่ต้องดื่มกาแฟดำซุปเปอร์คลาสสิกเพราะเข้มด้วยกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมกาแฟคั่วบด อร่อยเข้มแล้วออกไปลุยซุปเปอร์คลาสสิกเติมความเข้มแล้วไปสู้ต่อ
ผิวคล้ำ มีริ้วรอย หน้าเป็นฝ้า จัดการด้วยจุฬาเฮิร์บสามซอง สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ สมหวังเงินสั่งได้
ก็มาเป็นกำลัง